สวัสดีคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยกับผมโสพล ณ วรัตนาพงศ์นะครับมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 31 ที่บราซิลกำลังจะเริ่มต้นขึ้นระหว่างวันที่ 5 จนถึง 21 สิงหาคมนี้ครับโอลิมปิกเกมส์ครั้งนี้นักกีฬาไทยได้โควต้าไปแข่งขันแล้ว 50 คนด้วยกันครับมากกว่าครั้งที่แล้วที่มีนักกีฬาไทยไปโอลิมปิกเกมครั้งก่อนหน้านี้ 37 คน ครั้งที่แล้วเราได้มา 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงครับส่วนโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลครั้งนี้ประเภทกีฬาที่แข่งขันกันทั้งหมดคือ 28 ชนิดกีฬาเหรียญทอง 306 เหรียญให้ชิงชัยกันและแน่นอนครับว่านักกีฬาของไทยมีโอกาสจะคว้าเหรียญรางวัลจากหลายประเภทชนิดกีฬาด้วยครับ
เส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ง่าย
สำหรับกีฬาโอลิมปิกเกมเนี่ยนี่ว่าทั้งโลกทุกคนจับตามอง มันเป็นโอกาสที่ทุกคนทั้งโลกสนใจกีฬา
ไม่รู้ต้องล้มต้องเหนื่อยล้าต้องพบปัญหาอีกเท่า
เพราะว่ากีฬาจริงๆมันก็เหมือนสนามจำลองชีวิต
ไหร่
มันเหมือน
จนกว่าจะเจอจุดหมาย
เขาเรียกอะไรอะสนามรบที่ไม่มีเลือดอะ
ที่อาจจะไกลแสนไกล และไม่รู้เมื่อไรถึงจะสุดทาง วันที่เริ่มต้น
ผมคิดว่าถ้าคนไทยได้ยืนอยู่บนแป้นโอลิมปิกแล้วร้องเพลงชาติมันเป็นอะไรที่
ชีวิต
คนไทยแล้ว คนไทยยิ้
เสียใจและต้องผิดหวังสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่
มแล้วมีความสุขไปพร้อมกัน
นักกีฬาไทยที่ได้โควต้าไปโอลิมปิกเกมส์ในแต่ละคนนั้นต้องทำงานอย่างหนักครับทั้งฝึกซ้อมและตระเวนแข่งขันได้โควต้ามาแล้วยังต้องรักษาสภาพร่างกายฟิตซ้อมอย่างหนักเพื่อไปพีคสมบูรณ์สูงสุดณช่วงเวลาทำการแข่งขันเพราะคู่แข่งที่ต้องเจอเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดของแต่ละชาติและมาจากทั่วโลกด้วยครับวันนี้ผมมีโอกาสพูดคุยกับนักกีฬาแนวหน้าของไทย 2 คนด้วยกันครับ มวยสากลสมัครเล่นถือเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างมากทุกครั้งในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์ และมวยก็ยังเป็นกีฬาที่คนไทยเคยคว้าเหรียญมาได้นับตั้งแต่พเยาว์ ภูณธรัตน์คว้าเหรียญทองแดงมาในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่ 21 ที่แคนาดา ถัดจากนั้นครั้งที่ 23 ทวีอัมพรมหาคว้าเหรียญเงินมาให้กับทัพนักกีฬาไทยได้ หลังจากนั้นนักชกทีมชาติไทยก็เป็นเจ้าประจำที่หยิบเหรียญรางวัลกลับมาฝากคนไทย และในแต่ละครั้งนอกจากคนไทยจะได้ชื่นชมดีใจกับเหรียญรางวัลจากโอลิมปิกเกมส์แล้ว นักชกทุกคนเองก็เหมือนได้รับรางวัลของชีวิต หลังจากที่ต้องเหน็ดเหนื่อยตรากตรำจากการฝึกซ้อมอย่างหนัก แต่กว่าที่นักมวยทุกคนจะมาถึงจุดนี้ได้ พวกเขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายที่คนไทยยังไม่รู้ ทั้งการฝึกซ้อม ตระเวนแข่งขัน ไม่มีเวลาแม้กระทั่งการได้พบกับครอบครัว วันนี้เรามีโอกาสพูดคุยกับขุนพลเสื้อกล้ามทีมชาติไทย วุฒิชัยมาสุข นักชกโอลิมปิกรุ่น 64 กิโลกรัม ที่ว่ากันว่าฟอร์มแรงที่สุดในขณะนี้ คนอาจจะไม่เข้าใจว่ายากขนาดไหนกว่าจะได้โควต้าไปโอลิมปิก
ใช่
เหนื่อยขนาดไหนกว่าจะได้ไปโควต้าโอลิมปิกเอ็มเล่าให้ฟังนิดนึงไหม
โคตรยากเลยผมพูด ผมกล้าพูดได้เลยโคตรยากตอนที่ผม อยู่ก่อนๆคือ รอบ16คนยังได้ไปแล้วนะครับ
อืม
รอบ16คนนี่คือยังไม่มาต้องคัดโซนเอเชียโซนยุโรปโซนแอฟริกาค่อยมาต่อยกันนะคือโอลิมปิกครั้งนี้ที่เราไปคือ ตอนนั้นมันยังไม่มี World Series ตอนนี้เขาแยกไปให้ World Series ด้วย การที่ของกลุ่มโอลิมปิกของเรามันก็เลยมีโควต้าเหลือน้อย
อืม
ทีนี้เราก็มาคัดโซนเอเชียเราก่อน คุณต้องติด1 ใน 4ในโซนเอเชียนะครับเพื่อที่จะเข้าไปต่อยใน World Championship
อืม
ถ้าคุณไม่ติด1 ใน 4คุณไม่สามารถเข้าไปต่อยใน
จบกันจบ
World Championship แล้วก็ต้องได้เหรียญ
อืม
ได้เหรียญนี่ยังไม่ได้ไปนะครับคุณต้องมาคัดกันอีกคือรุ่นหนึ่งเอา3คน
อืม
เหรียญเงินเหรียญทองนี่ได้ไปแน่นอน
อืม
แล้วเหรียญทองแดง2คนล่ะคุณต้องมาต่อยกันอีกนะ แล้วกว่าคุณจะต่อยได้เหรียญทองแดงคุณต่อยกี่ครั้งอะล่ะ3 ถึง 4 ครั้ง
อืมเพื่อให้ได้โควต้า
ใช่
เหนื่อยมากยากมาก
เหนื่อยมากครับเหนื่อย
กว่าจะมาถึงวันนี้นะ เห็นเด็กๆที่ซ้อม
ครับผม
ซึ่งเอ็มก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว
ครับผมผ่านจุดนี้มาแล้วครับ
ผ่านความยากลำบากแบบนี้มาแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ผ่านวันเวลาแบบนั้นมายังไง
คือเราอยู่ผมอยู่มาแล้วก็ผมก็ถือว่าอยู่นานเหมือนกัน
อืม
อยู่ตั้งแต่ เด็กๆ
อืม
8-9 ปีแล้วก็ได้ดูประสบการณ์ทุกๆคนไม่ว่าเป็นพี่ สุบรรณพี่แก้วพี่สมจิตพี่มนัส คือผมเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากทุกคนแล้วก็ดูประสบการณ์จากทุกคนว่าใครเป็นยังไงอะไรยังไงเราจะทำยังไงถึง
ถึงจะประสบความสำเร็จ
จะปรับ ถึงจะประสบความสำเร็จแล้วก็นำมาปรับตัวเข้ากับตัวเราให้มันได้มาก
อืม ไปโอลิมปิกครั้งแรกตื่นเต้นขนาดไหน
แต่ว่าผมตื่นเต้นไหมผมไม่ได้ตื่นเต้นครับผม ทำทุกวันให้มันเป็นเหมือนทุกวันที่ผมซ้อมมาตั้งแต่ผมอยู่ทีมชาติจนถึงปัจจุบัน
พอซ้อมทั้งปี
ใช่ผมซ้อมตลอดปี
เก็บตัวซ้อมทั้งปีอืม
ผมอยู่มานี่8 ปี 9 ปีก็อยู่อย่างนี้ยังไม่เคยได้ไปไหนคือซ้อมอยู่อย่างนี้แล้วผมก็อยากทำให้วันที่ล้มเหลวจนมาถึงวันที่ประสบความสำเร็จอยากทำให้มันอยู่เหมือนเดิมทุกๆวัน
อืม อืม
แล้วไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิกเกมซึ่งซีเกมเอเชียนเกมผมไปต่อยได้หมดแล้วเหลือโอลิมปิกเกมที่ผมยังไม่เคยได้ไปต่อยนี่คือแมตช์ครั้งแรกที่ผมไปโอลิมปิกเกม
อืม
ผมก็จะทำหน้าที่ตรงนั้นมาเต็มที่แล้วก็ฟิตร่างกายของเราเต็มร้อยแล้วก็ไม่มีอาการบาดเจ็บ
อืม
ผมเชื่อว่าไปถึงบนเวทีผมเชื่อว่าทุกคนขึ้นไปบนเวทีแล้วต้องการชัยชนะกลับบ้าน
อืม ทำไปเพื่ออะไร
ขั้นแรกเลยผมกล้าพูดได้เลยว่าทำเพื่อชาติเรา
อืม
คือเรามีธงชาติติดอกแล้วเราภูมิใจ
อืม
คือเราเป็นตัวแทนไม่รู้กี่ล้านคน ต่อมาก็คือตัวเราเองแล้วก็พี่น้องชาวไทยครอบครัว
อืม
ที่ ช่วยเชียร์ช่วยดูเราอยู่แล้วก็อยากให้ทุกคนอะไร
มีความสุข
มีความสุขไปพร้อมกัน
อืม
ผมคิดว่าถ้าคนไทยได้ยืนอยู่บนแป้นโอลิมปิกแล้วร้องเพลงชาติมันเป็นอะไรที่
ขลังนะ
คนไทยแล้ว คนไทยยิ้ม
อืม
ยิ้มแล้วมีความสุขไปพร้อมกัน
ครับครับ ขณะที่อีกหนึ่งชนิดกีฬาที่อาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักแต่นักกีฬาไทยกลับสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นคือกีฬายิงเป้าบินซึ่งน้องนีสุทธิยาจิวเฉลิมมิตรไปสร้างชื่อมากมายในการแข่งขันระดับโลก ล่าสุดเธอคว้าแชมป์โลก2รายการติดต่อกันคือแชมป์ ISSF World Cup 2016 ที่บราซิลและ ISSF 2016 ที่ซานมาริโน จนเธอได้เป็นมือหนึ่งของโลกแล้วในขณะนี้ และยังสามารถคว้าโควต้าโอลิมปิกได้เป็นคนแรกของทัพนักกีฬาไทยอีกด้วย และถือเป็นโอลิมปิกเกมส์ครั้งที่3ในชีวิตของเธอด้วย
ด้วยความที่กีฬานี้มันต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เรามีสปอนเซอร์ที่คอยดูแลเรามา 7-8 ปี พอดีท่านเสียชีวิตไป อันนั้นก็น่าจะหนัก เพราะว่าอยู่ในช่วงกึ่งกลางระหว่างที่เราต้อง qualify ไปโอลิมปิก คือจะได้ตั๋วไม่ได้ตั๋ว จะเลิกเลยไหมหรือจะยังไง
มันเป็นช่วงนี้เลย
ใช่ใช่ มันเป็นเหมือนเราต้องตอบคำถามตัวเอง เราก็ต้องปรึกษาคนรอบๆข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่า เราจะเตรียมตัวไปเพื่ออะไร เพราะตั๋วโอลิมปิกก็ยังไม่มี อนาคตก็ยังไม่เห็นว่าใครจะมา สนับสนุนเราตรงนี้ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นกีฬาสมัครเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ ค่อนข้างยากตอนนั้นต้องตัดสินใจ
แล้วเราก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาได้แล้ว
ใช่
จนตอนนี้ได้ตั๋วไปโอลิมปิกแล้ว
อือฮึ
เรานิ่งขึ้นกว่าเดิมไหมในแง่ของการแข่งขันเมื่อเทียบกับ2ครั้งที่ผ่านมา
อืม enjoy กับการแข่งขันมากขึ้น
อืม
ถ้านิ่งก็บางทีคนดูเวลาดูนี้แข่งก็ดูว่านิ่งหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยจะนิ่งขึ้นด้วย แต่ว่าถ้าความรู้สึกในตัวนี้ก็คือนี่สนุกกับมันมากขึ้น
อืม
มันเหมือนเราอยากได้อะไรอะแล้วเราก็คิดข้ามช็อตไปละ แต่หมายความว่ามันไม่มีหรอกที่จะบอกว่าคุณไปครั้งที่3แล้วคุณต้องได้
อืมอืม
คุณเป็นมือหนึ่งของโลกแล้วคุณต้องได้ มันไม่มีเลยจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้น เราต้องดูว่าโอเคประเทศอื่น อเมริกา จีน อิตาลี ทุกคนก็ทำเต็มที่หมด
อืม
แล้วทุกคนก็อยู่ในเลเวลที่เป็น elite ก็คือเป็นนักกีฬาที่ top ของโลกหมดทุกคน ทุกคนเคยแพ้นี้ ทุกคนเคยชนะนี้ นี่เคยแพ้เขา
อืม
นี่เคยชนะเขา
มันอยู่ที่วินาทีนั้นน่ะตอนที่กำลังแข่งอยู่เลย
ใช่ เพราะฉะนั้นคือไอ้พวกความคาดหวังต่างๆ มันไม่มีประโยชน์เลยจริงๆ มันไม่มีประโยชน์ทั้งคนที่คาดหวัง แล้วก็คนที่ถูกคาดหวัง
ถูกคาดหวัง
ใช่
อืม
สำหรับกีฬาโอลิมปิกเกมเนี่ยนี่ว่าทั้งโลกทุกคนจับตามอง มันเป็นโอกาสที่ให้คนมาดูกีฬามันเป็นโอกาสที่ทุกคนทั้งโลกสนใจกีฬา แต่ก่อนนี้มันอาจจะกีฬาอาชีพทุกคนจะถึงจะสนใจแต่ตอนนี้คือกีฬาสมัครเล่นเนี่ยทุกคนหันมาดูในเวลาเดียวกันนี่แค่ว่ามันเป็นข้อที่ดีถ้าคนไทยหรือว่าใครที่มีโอกาสได้ดูกีฬาโอลิมปิกเนี่ยเราได้เห็น นักกีฬาเป็นตัวอย่างก็ได้ว่า เฮ้ยเขาพยายามทุ่มเทถ้าเราเลิกมองที่ ผลเหรียญใช่ถ้าเราเลิกมองนะเราจะ
ที่ปลายทาง
enjoy กับแมตช์การแข่งขันได้เยอะเลยว่า กีฬามันสนุก กีฬามันเห็นทั้งโหเขาพยายามมาตลอดชีวิตเนี่ยวันนี้เขาทำเต็มที่ทั้ง
จนมาถึงจุดนี้
ใช่จิตวิญญาณของนักกีฬามันจะแสดงออกมาในแมตช์การแข่งขันคือถ้าเกิดว่าเรารู้จักที่จะ enjoy เนี่ยในช่วง2 อาทิตย์ของโอลิมปิกเนี่ยทุกคนจะได้ประโยชน์จากโอลิมปิกมากเลยนะคะโหนักกีฬาแบบ ตั้งใจมากบางคนได้เหรียญร้องไห้ทำไมเขาถึงต้องร้องไห้ขนาดนั้น เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะแน่ๆแล้ววันนี้เขาแบบ ไปถึงจุดเป้าหมายของเขาอะอย่างเงี้ยมันคือเราได้เรียนรู้นะเพราะว่ากีฬาจริงๆมันก็เหมือนสนามจำลองชีวิต มันเหมือนเขาเรียกอะไรอะสนามรบที่ไม่มีเลือดอะ จากประสบการณ์ของนีแล้วก็เท่าที่เราดูหลายๆคนเป็นตัวอย่างนะคะบางทีเราเห็นคนประสบความสำเร็จเนี่ย เราเห็นตอนที่เขา
สำเร็จแล้ว
ใช่ทำอะไรก็ดีไปหมดทำอะไรก็ถูกไปหมดแล้วเขาก็คิดว่าทุกคนคิดว่าการเริ่มต้นเนี่ยไปสู่การสำเร็จความสำเร็จเนี่ยมันคือเดินไปตรงๆใช่
เดี๋ยวมันถึงเองใกล้และสั้นมาก
ไม่ใช่เส้นทางมันแบบหุบเหวขวากน้ำภูเขาไฟไหม้ฟ้าผ่าฟ้าร้องกว่าจะไปถึงเป้าหมายมันไม่ได้เรียบง่ายเหมือนถนนที่เขาลาดยางมะตอยเอาไว้อย่างเงี้ยถ้าเกิดน้องๆเห็น ใครก็ตามไม่ใช่แค่นีคนเดียวหรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย เวลาเราเริ่มทำอะไรแล้วเราทำไปถึงตรงกลางทางเจออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่แค่เราเจออยู่คนเดียวทุกคนแหละค่ะที่ต้องผ่านที่ต้องสร้างตัวเองขึ้นมาอย่างเงี้ยนี่คิดว่าทุกคนต้องผ่านจุดที่มันยากลำบากในชีวิตจุดที่มันต้องตัดสินใจจะต่อไม่ต่อจะเลิกจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเกิดใครที่อยู่ตรงจุดนั้นก็อยากให้กำลังใจทุกคนผ่านไปได้ถ้าคิดจะทำจะผ่านไป
เราได้คุยกับนักกีฬาที่เป็นความหวังเหรียญของไทยไปแล้ว2คนด้วยกันนะครับแต่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าโอลิมปิกเป็นมหกรรมกีฬาของมวลมนุษยชาติจำเป็นต้องมีการเตรียมความพร้อมมากมายหลายด้านด้วยกันครับตอนนี้ผมอยู่ที่ที่ทำการของคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยจะไปพูดคุยกันถึงการเตรียมความพร้อมทั้งหมดของทั้งนักกีฬาและเจ้าหน้าที่รวมถึงความหวังเหรียญของไทยในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ นักกีฬาเที่ยวนี้มากกว่าโอลิมปิกครั้งที่แล้วความหวังก็ต้องมากขึ้นด้วยไหมครับ
ความหวังนะครับซึ่งในคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เพียง2เหรียญเงินกับ1 เหรียญทองแดงเองนะครับในครั้งนี้เนี่ยผมแล้วก็ทีมงานต่างๆแล้วก็ทั้งสมาคมต่างๆเนี่ยผมก็ตั้งเป้าไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ย1-2
ครับ อืม
เหรียญทองเนี่ยก็ถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ในชนิดกีฬาที่เราดูกันอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมียิงเป้าบิน
1 ถึง 2เหรียญทอง อืม อืมน้องม
นะครับมี
ี
เทควันโดนะครับมี
เทควันโด
ยกน้ำหนักนะครับแล้วก็แบดมินตันน้องเมย์อะไรเงี้ยกอล์ฟก็เป็นความหวังส่วนหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็หลายๆชนิดกีฬาเนี่ยแต่เราตั้งเป้าว่าอย่างน้อยเนี่ยเราน่าจะได้สัก1-2
อืม ครับ ครับ
เหรียญทองนะครับ
ที่ผ่านมาเวลาแข่งขันกีฬาระดับชาติไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมหรือแม้กระทั่งโอลิมปิกในบางครั้งบางทีเจอการตัดสินด้วยสายตาของกรรมการแล้วมันค้านความรู้สึกคนดูครั้งนี้เราเตรียมตัวหรือควรจะเตรียมใจยังไงบ้างครับคุณธนา
ครับ ครับ ครับก็เราก็พยายามที่จะแจ้งกับสมาคมที่ดูแลนักกีฬานะครับให้ศึกษากฎกติกาของแต่ละชนิดกีฬาให้ดีเพราะว่าแต่ละชนิดกีฬาจะมีกติกาต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นมวยก็จะมีบอกแบบหนึ่งว่าคุณจะประท้วงต้องภายในกี่นาทีบางชนิดกีฬาก็เวลาไม่เท่ากันนะครับอันนี้เราก็ต้องศึกษาให้ดีว่าเขาใช้เวลาในการประท้วงเนี่ยใช้เวลากี่นาทีต้องทำอะไรบ้างจุดไหนเราต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ศึกษากฎกติกาในของแต่ละชนิดกีฬาให้ดีครับ
อืมครับ อืม ครับ อืม ครับ พูดถึงคนไทยที่ตามเชียร์แน่นอนว่าเขาให้อยากให้กำลังใจแต่ในอีกมุมหนึ่งบางทีตั้งความหวังมากเชียร์มาก
ครับ ครับ ใช่ครับ
นักกีฬาก็อาจจะกดดันแล้วก็เกิดเป็นความเครียดไปโดยปริยายคุณธนาคิดว่าคนไทยควรจะปรับทัศนคติหรือว่าติดตามโอลิมปิกติดตามผลงานนักกีฬาไทยยังไงดีถึงจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายครับ
ครับ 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 ครับกีฬานะครับก็ย่อมมีทั้งแพ้แล้วก็มีทั้งชนะนะครับถ้านักกีฬาแพ้เนี่ยเราก็ต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็มีโอกาสที่จะในแข่งในครั้งต่อไปนะครับกีฬาก็ต้องมีทั้งแพ้มีทั้งชนะนะครับก็อย่าไปตำหนิว่าอุ้ยเล่นไม่ได้เรื่องเลยอะไรเลยซึ่งเขาก็พยายามที่จะฝึกฝนตลอดระยะเวลา4 ปีกว่าจะมีโอลิมปิกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อยากจะช่วยกันนะครับให้กำลังใจแล้วก็ให้เขามีผลงานที่ดี
ผมอยู่ท่ามกลางภาพความทรงจำของบรรดาฮีโร่โอลิมปิกในหลายครั้งที่ผ่านมานะครับ ส่วนครั้งนี้หลังจากที่พูดคุยกับนักกีฬา พูดคุยกับโอลิมปิกไทยแล้วสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่น และตั้งใจในการทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ในโอลิมปิกที่บราซิล ซึ่งทั้งหมดก็เพื่อความสุขของคนไทยครับ และผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศจะคอยให้กำลังใจสนับสนุนนักกีฬาของไทยอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ไม่ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะกลับมาพร้อมกับเหรียญรางวัลหรือไม่ พวกเขานักกีฬาไทยทุกคนคือฮีโร่สำหรับคนไทยทั้งประเทศครับ หมดเวลาของเดินหน้าประเทศไทยประจำวันนี้แล้วนะครับ โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ วันนี้ผมลานะครับ สวัสดีครับ